เชิญเลยนะคะ คุณพี่สองท่านเมื่อกี้นะคะ
คุณพี่กลับไปเรียนไหวไหมเนี่ย อยู่ไหนแล้วคะคุณพี่ทั้งสอง
เชิญค่ะเชิญค่ะจะได้กลับบ้านนะ
เชิญค่ะ
ตกลง เราได้ยอดวันนี้นี่
เยอะนะ
อันนี้โตโน่
อ๋อ นี่อันนี้
พี่โตโน่
คุณพี่
ครับเชิญครับขอเสียงปรบมือ
ค่ะ ยืนกันค่ะยืนกับโตโน่ได้เลยค่ะ
ขอเสียงมาหน่อยค่ะ
ของฤทธิ์ของฤทธิ์
นี่ มาแล้วมาแล้ว
เชิญเลยค่ะ ถือว่าเป็นผู้มีน้ำใจมากนะ จริงๆแล้วบริจาคเท่าไหร่ก็เป็นการทำบุญร่วมกันอยู่ดี
ใช่
เพราะฉะนั้นเกิดชาติหน้าได้เจอกันอีกแน่นอน
นะคะ ใช่แล้ว เชิญตรงกลางเวทีเลยค่ะพี่ค่ะ คุณพี่เชิญตรงกลางเลยค่ะ
มาค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มีหลายท่านนะคะ ร่วมใจกันบริจาคเนาะ
คือช่วยตบมือพี่เขากำลังนับเงินอยู่อ่ะช่วยกันหน่อยเรา
นี่นับกันแบบตรงนี้เลย
เพลงอะไรน้อง
ว้าวอ่ะเราได้ยอดของวันนี้ นะคะ
372,420 บาท
ถูกต้อง
เฉพาะของสามเฉพาะ 3 คน
ตบมือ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  ใจพระจริงๆนะคะ
นี่โอ้โห
มาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปรวมหน่อยค่ะ
น้องอันด้วยนะคะ
ไหวไหมลิศไหวไหมไหวไหม ไหวไหมลิศ เย้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะบริจาคเท่าไหร่เนอะแต่ว่าเราก็ขอบคุณจริงๆที่มาร่วมทำบุญกันวันนี้นะคะหรือวันนี้ใครไม่ได้บริจาคก็ขอบคุณเช่นกัน
ปลื้มปิ่มมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆนะคะขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ทุกคน
ขอบคุณนะคะ
อิ่มอกอิ่มใจได้บุญกันไปแล้ววันนี้เรามี
โอ้ยมีคน request ด้วยอ่ะ
ว่าอะไรคะ
บอกว่าอยากเห็นท่าฮั่นแกรนของโน่กับลิศ
โอเคไหมโอเคไหม
เดี๋ยวเราจัดให้ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะปิดรายการวันนี้แล้ว
จัดไปเร็วจัดไปจัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไง ท่าฮั่นแกนเป็นยังไง
ค่ะแกอ้าวลิศทำให้ดูหน่อยลิศทำให้ดูหน่อย
คือลิศก็ไม่มีทางลิศก็มีท่ารออย่างนี้เฉย
แล้วยังไง
น้องอั้นสอนพี่โน่หน่อย
แล้วทำยังไง ต่อไป
โอเค ถือว่า เราทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มา
และเดี๋ยวเรารวบรวมยอดของวันนี้ทั้งหมดก่อน ยอดของวันนี้ทั้งหมดนะคะคือ
96 บาท
778,496 บาทนะคะ
ขอบคุณทุกคนมาก โอ้โหตัวเลขสวยงามมาก
อ่ะ ให้น้องๆ3คนนะมอบป้ายนี้ให้กับน้องแคนนะคะ
เดี๋ยว ใช่ค่ะถอยหลังนิดนึง
มาน้องๆถอยหลังนิดนึงค่ะ
ถอยหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้ง3คนมอบให้กับน้องแคนซึ่งน้องแคนนะคะจะเป็นตัวแทนนำไปมอบให้กับพี่เหมียวปวันรัตน์ให้ไปมอบให้ภาคใต้อีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
คะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องแคนซึ่งเป็นตัวแทนจากตามติดชีวิตดาวด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
เชิญค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมอบให้น้องแคนเลยค่ะ
ปรบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมทำบุญกันนะคะ
มาจากพวกเราทุกคนเลยขอบคุณ
แชร์ภาพนี้กันได้เยอะๆเลยนะคะนี่คือยอดรวมทั้งหมดของวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น่ารักที่สุด
น้องแคนจะเป็นตัวแทนนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับผม จากรายการตามติดชีวิตดาวนะครับโครงการสตาร์อาสาวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่โน่นะฮะริพี่ฮันแล้วก็เดอะสตาร์แล้วก็นักแสดงที่มาทั้งหมดในวันนี้นะครับจะบอกว่าเงินส่วนนี้เนี่ยเป็นเงินที่จากประมูลเท่านั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จากที่การขายเสื้อจากนี้ยังไม่ได้รวมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆและแขกก็จะนำส่วนนี้นะครับไปมอบให้กับชาวใต้รับรองว่าได้ประโยชน์แล้วก็มีความสุขอย่างแน่นอนครับแล้วก็วันนี้ครับสุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมประมูลแล้วก็ร่วมงานในวันนี้ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ติดตามได้ในรายการตามติดชีวิตดาวนะครับผม